วันนี้มากับสี่คอมโบนี้นะครับ ก่อนอื่นเราจะขอเป็นป้องกันเจอป้องกันก่อนครับ โชเบครับ โชเบครับ โชบิด นี่นะครับ ไปแข่งกัน ชิวชิวชิว อย่าอย่า สลาย ไปนะครับ นี่นะครับ โชเบ โชบิด อย่างน้อยยังไม่เหมือนไอ้นี่ คลายตัวออกไปเลย ไป ไป เอาดิ โอ้โห ครับ ไนชิวเจอไนชิว สะท้อนออกไปเลย โหมดยังไม่เปลี่ยนเลย เนี่ย โหมดยังไม่เปลี่ยนเลย เปลี่ยนโหมดก่อน เปลี่ยนโหมด คุณครูครับ โอ้โห ไนชิวโหดจริงๆ เคาน์เตอร์แรงสะท้อนดี ไปก่อนนะครับ